นี่แหละครับหมากองุ่น 2,000 3,000 ไร่ อันนี้ป่าหมากสีม่วงนะนี่ เจ้าหน่อยก็ได้เก็บแล้วบุ มีแต่แนวเดียว มีแต่หมากองุ่น กำลังจะสุก ทั้งสุกสีเขียวก็มี สุกสีดำก็มี พุ้นนะ สุดแสงหูแสงตา 2,000 ไร่ เบิ่งลูกใกล้ๆ พุ้นนะ เหลือมือพวงละเกือบกิโลพุ้นนะ โอ้ หวาน กินจนบ่อยาก ช่วงนี้เป็นช่วงเก็บผลผลิต เก็บหมากใส่ตะกร้า คนงานคนไทยอยู่นำกันประมาณ 40 เกือบ 50 คน แล้วมีคนต่างชาติอีกหลายประเทศ รวมแล้วก็เป็น 100 200 พุ้นละ แบ่งหน้าที่กันเฮ็ด ประเทศโปรตุเกส ช่วงนี้เดือนกรกฎาคม อากาศสบายๆ บ่ฮ้อนหลาย แล้วก็บ่หนาวแฮง ฝนก็บ่มีตอนนี้ มีเมฆอยู่ ครับ นี่ล่ะต้นหมากองุ่น กำก็บ่หุ้มมือเดียว มันจะเป็นเครือไปว่าเถาะ เป็นเครือเป็นง่า แยกแตกไป เป็นกิ่งเป็นก้านไป ต้นหนึ่งก็ออกได้หลายเครือ หลายพวง โอ้ งาม เบิ่งโปนุ่มโปมือพุ้น ใหญ่กว่าโปมือ 2 นิ้วพุ้นนะ